สวัสดีค่ะ มาร่วมอนุโมทนาบุญใส่บาตรกับ ป้านีนะคะเพื่อนๆ ใส่บาตรพระวัดป่าค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูว่าพระท่าน นิมนต์เดินมาหรือยัง มีอะไรจะบอกแบบ ป้าตั้งใจ แพลนงานบุญไว้แล้วว่าวันนี้ป้าจะไปไหนวันนั้นป้าจะไปไหนเวลาไหน เราวางแผนไว้แล้ว ในช่วงที่เรากำลัง สร้างบุญสร้างกุศล นี่เมื่อวานน่ะรั้วรอบขอบชิดขนาดนี้น่ะ มีวัวของ คนใหญ่คนโตในหมู่บ้าน ใครว่าอะไรเขาไม่ได้หรอก เขาปล่อยเขาไม่ผูก มาเข้าสวน ของในสวนก็มันก็กินผักกินอะไรเนาะ มันก็ทำรั้วลวดหนามพัง ที่มุมไกลๆนู่นมันก็ พอไล่แล้วมันก็โดดออกทำรั้วลวดหนามพัง แล้ว เจ้าของเขาก็ ไม่รับผิดชอบไม่อะไรค่ะ ทำให้ป้าคิด ได้ว่า เออนี่แหละบททดสอบ บททดสอบว่า เรา ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบว่าเราจะอดทนได้แค่ไหน สอนให้เรารู้ว่าเราจะอดทนได้แค่ไหน ทีแรกว่าจะไปบอกเจ้าของเนี่ยพอมานึกได้ก็เลยเออ ช่างเหอะของก็ไม่เสียหายมามาก แต่ปกติอะถ้าวัวเข้าสวนนะเขาจะจับเลยนะตัวละพันตัวละพัน เมื่อวานหกตัว ให้ทานโปรดสัตว์ไป สัตว์มันไม่รู้เรื่อง เพื่อนเพื่อนว่าไหม สัตว์มันไม่รู้เรื่องเท่าเจ้าของหรอก เจ้าของมันปล่อยมามันก็มา ถ้าเจ้าของใส่ใจไม่ปล่อยมามันก็ไม่มา เราอดทนได้เราก็อดทน เขาปล่อยมาก็เป็นกรรมของเขาเราอดทนได้ก็เป็นบุญของเรา เพื่อนๆว่าจริงไหมคะ เดี๋ยวไปดูพระก่อนว่าพระเดินมาหรือยัง บรรยากาศยามเช้าเช้า หมอกเยอะมากค่ะ พาไปดูรั้วลวดหนามที่พังค่ะ หน่อไม้กำลังขึ้นเยอะเลยเพื่อนๆ ไผ่ลืมแล้งกิมซุงลืมแล้ง โอ้ เศษไม้จะเอาไปทำเป็นเชื้อฟืนในการเผาตอไม้เผาถ่านค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ รั้วลวดหนามพังเลยค่ะ รั้วลวดหนามพัง บรรยากาศเช้าๆ ทะเลหมอกควันไฟที่คนเผาถ่านกลางทุ่งค่ะ เพื่อนๆเห็นรูปูไหมคะรูปูเยอะแยะเลยค่ะ รูปูเยอะแยะเลย มีแต่รูปูทั้งนั้นเลยค่ะดินก็ยังไม่แข็ง ป้าไปขุด ป้ามาขุดไปบ่อยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ขุดแล้ว ไม่ขุดแล้วเดี๋ยวนี้ซื้อเขาเอา พระมาแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะพระท่านนิมนต์เดินมาแล้ว พระวัดป่ากับพระบวชใหม่เมื่อ วันที่สิบเก้า ที่ป้าพาเพื่อนๆไปรำหน้านาคนะคะ